สวัสดีครับพบกับผมนายบ้านนอกครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปลูก ผักแรดิชกันนะครับผมแรดิชเป็นยังไงก็คือแบบนี้ไงครับ โอเคครับตอนนี้ต้นของแรดิชที่ผมเพาะไว้นะครับในกระถางก็เจริญเติบโตแล้วถึงเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยน ต้นแรดิชจากกระถางลงมาสู่ดินปลูกนะครับที่เราเตรียมไว้ ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โดยแปลงที่ผมเตรียมเนี่ยเป็นแปลงยกสูงนะครับผม แล้วก็ใช้ผ้ายางรองแล้วก็เอาดินใส่นะฮะ แล้วก็เจาะรูระบายน้ำ ตอนนี้ก็ทำการเคลื่อนย้าย เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ระยะห่างตามสมควรนะครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็ฝังกลบลงไป นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะปลูกให้เต็มนี่เลยนะครับเราจะปลูกให้เต็มรางที่เราเตรียมไว้นี่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามผลด้วยนะครับ
และนี่ก็คือผลผลิตแรดิชของเรานะครับ น่าทานใช่ไหมล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube นายบ้านนอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจ Facebook นายบ้านนอก เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ